ผู้ใช้งาน Reddit ชาวสวีเดน เธอได้ถ่ายภาพนี้ไว้ในค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอนั้นกำลังเดินกลับบ้านกับเพื่อนของเธอ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ไปแฮงเอาท์กันในบาร์แห่งหนึ่ง และจากรูปถ่ายจะเห็นว่าทั้งคู่ดูมีความสุขเป็นอย่างมาก แต่แล้วเมื่อเธอได้มาดูภาพนี้อีกครั้ง ก็ต้องขนลุกอยู่ไม่น้อย เพราะเธอสังเกตเห็นว่าในภาพนั้น มันได้ปรากฏร่างร่างหนึ่งขึ้น ที่กำลังเดินตามหลังพวกเธออยู่ และลักษณะของร่างนั้น ก็ดูเหมือนจะเป็นเพศหญิง แต่ร่างกายนั้นกลับเป็นสีขาว ซึ่งผิดแปลกจากคนทั่วไปเป็นอย่างมาก โดยที่ในตอนนั้น เธอเองก็ไม่ได้รู้สึกตัวว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสิ่งที่ปรากฏในรูปถ่ายมันคืออะไรกัน การถ่ายภาพนั้น ถือเป็นการบันทึกความทรงจำอย่างหนึ่งของคนเรา แต่ภาพถ่ายบางภาพ มันก็สร้างความน่ากลัวและน่าขนลุกให้กับเราได้อย่างไม่คาดฝัน ดังที่หลายๆคนพบเจอมาแล้วด้วยตัวเองเช่นกัน วันนี้กรุสยองจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมห้าภาพถ่ายติดผี ที่เราได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกัน ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเรียกวิจารณญาณมานั่งข้างๆในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย และโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า ไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญ มานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีเกตตี้สเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย เป็นสถานที่ที่เคยเป็นสมรภูมินองเลือด ในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกา ว่ากันว่าสมรภูมิรบแห่งนี้ มีจำนวนทหารที่เสียชีวิตมากถึง หนึ่งหมื่น คน บาดเจ็บถึง สามหมื่น คน ถือเป็นสมรภูมิที่นองเลือดมากที่สุดแห่งหนึ่งของสงครามกลางเมืองอเมริกา จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่ผู้มาเยือนเกตตี้สเบิร์ก มักเล่าว่า พวกเขามักพบเจอกับเรื่องราวลี้ลับ หรือเสียงแปลกประหลาดที่ไม่สามารถหาที่มาที่ไปได้ รวมถึงครอบครัวหนึ่งที่หวังจะพบกับเรื่องราวลี้ลับที่นี่ และมันก็ไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง เพราะในช่วงค่ำของวันหนึ่ง พวกเขาได้ไปที่สมรภูมิแห่งนี้ และได้ถ่ายรูปไว้มากมายทั่วบริเวณ และพวกเขาก็ได้พบกับความผิดปกติ ในภาพที่ถ่ายไว้ เพราะในภาพนั้น มันได้ปรากฏเงาสีดำขนาดใหญ่ ขึ้นใกล้กับพวกเขา ซึ่งถ้าเราลองปรับภาพให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ก็จะเห็นว่ามันมีเงาสีดำที่ดูโดดเด่น และมีขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งข้างๆ ในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ภาพนี้ถูกถ่ายไว้ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อครอบครัวหนึ่ง ได้ไปรับชมการแสดงคอนเสิร์ตของวงไอรอนไมเดน และพวกเขาก็ได้ถ่ายภาพภาพนี้ไว้ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตดังกล่าว โดยทุกคนก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีคนอื่นๆอยู่ใกล้กับพวกเขาในบริเวณนั้น เมื่อถ่ายภาพเสร็จ ก็ได้เข้าไปชมคอนเสิร์ตตามปกติ แต่เมื่อพวกเขาได้กลับบ้าน และมาดูภาพนี้อีกครั้งก็พบว่ามันได้มีชายปริศนาปรากฏตัวขึ้นมาในภาพด้านหลังของพวกเขา มันทำให้พวกเขาแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นใครเดินผ่านในบริเวณนั้นเลย ซึ่งความเป็นไปได้ ก็อาจจะมีใครบางคนเดินผ่านไปในขณะที่พวกเขากำลังมีสมาธิกับการถ่ายรูปอยู่ หรือไม่ชายคนนั้นก็อาจจะไม่ใช่คนก็เป็นได้ และเราขอเน้นย้ำเพื่อนๆว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับภาพนี้ถ่ายโดยผู้ใช้งาน Reddit ชื่อ Beat Lemils ซึ่งเป็นภาพที่เขานั้น ถ่ายไว้ในขณะที่ได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง และในภาพมันก็มีความผิดปกติบางอย่างซ่อนอยู่ ถ้าเราดูให้ดี บริเวณขาของชายคนหนึ่งในภาพ เราจะเห็นว่ามันได้มีเท้าปริศนาโผล่ออกมาจากด้านข้างของเขาอย่างชัดเจน ทั้งที่ในบริเวณนั้น ก็ไม่ได้มีใครยืนอยู่ด้านหลังของเขาเลยแต่อย่างใดมันอาจจะเป็นความผิดพลาดของกล้อง หรือเป็นการตัดต่อหรือไม่ เราก็ไม่อาจทราบได้ ขอให้เพื่อนๆ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ชายคนหนึ่ง เขาได้เข้าไปล่าท้าผีในบ้านร้างหลังหนึ่งตามลำพังในยามค่ำคืน และเมื่อเขาได้ไปถึงบริเวณห้องใต้หลังคาของบ้านหลังนั้น เขาก็ได้ถ่ายภาพนี้ไว้ ก่อนจะกลับออกมา แต่แล้วเขาก็ได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในภาพเข้าจนได้ โดยที่ในภาพดังกล่าว เราจะเห็นร่างร่างหนึ่ง ที่มีลักษณะโปร่งแสง ปรากฏตัวขึ้นในห้องนั้น และร่างดังกล่าว ก็ดูเหมือนว่ากำลังจ้องมองมาที่เขาอีกด้วย เมื่อภาพนี้ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน์ มันก็มีความเห็นจากผู้ชมที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็เชื่อว่า นี่คือวิญญาณที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาก่อน แต่บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นความผิดปกติของกล้องถ่ายรูป หรือไม่มันก็อาจจะถูกทำขึ้นมา แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ นี่เป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้ได้ในวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันสิบสาม โดยผู้เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลท่านหนึ่ง ในจังหวะที่นักฟุตบอลสามารถทำประตูได้สำเร็จ ทุกๆคนจึงต่างพากันถ่ายภาพความสำเร็จนี้เอาไว้อย่างรวดเร็ว รวมถึงตัวเขาเอง แต่เมื่อเขาได้มาดูภาพนี้อีกครั้ง ก็พบบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าขนลุกซ่อนอยู่ เพราะในภาพเราจะเห็นได้ว่ามันมีร่างลึกลับ ปรากฏอยู่ในระหว่างหมู่กองเชียร์ โดยร่างนั้นมีผิวสีดำสนิท สวมเสื้อเชิ้ตและผูกไท และใบหน้านั้นก็ดูเหมือนกำลังยิ้มอยู่อีกด้วย แต่ท่อนล่างนั้นกลับว่างเปล่า แน่นอนว่ายังไม่มีคำอธิบายสำหรับเรื่องราวนี้ นี่เป็นภาพที่ถ่ายไว้โดยชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว เขาได้ไปเดินป่ากับพี่ชายของเขา และบังเอิญไปพบเจอกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และมันยังมีโพรงไม้ขนาดใหญ่อีกด้วย ทำให้พวกเขารู้สึกสนใจ และถ่ายรูปเก็บไว้ ก่อนที่จะเดินทางกลับ และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ได้พบเจอบางสิ่ง ที่ทำให้ทั้งคู่นั้น ต้องขนลุกไปตามๆกัน เพราะพวกเขาเองได้พบมือลึกลับในโพรงไม้นั้น แต่เมื่อดูให้ดีก็จะพบว่าในโพรงไม้ มันก็มีแค่เพียงมือดังกล่าวเท่านั้นเอง แต่ไม่พบตัวบุคคลหรือส่วนอื่นใดของร่างกายเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นภาพที่น่ากลัวมากที่สุดอีกภาพหนึ่ง สำหรับกรุสยองเลยทีเดียว โดยที่จากข้อมูล มันก็เป็นภาพที่ถ่ายในบ้านหลังหนึ่ง โดยเด็กกลุ่มหนึ่งที่เล่นซ่อนแอบกันภายในบ้านหลังนี้ และคนที่เป็นคนหานั้น จะต้องใช้แฟลชจากโทรศัพท์มือถือ ค้นหาเพื่อนที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้าน ท่ามกลางความมืดมิด และเมื่อทุกๆคนได้ซ่อนแอบกันหมดแล้ว เขาก็ได้เริ่มทำการสำรวจไปเรื่อยๆ แต่แล้วอยู่ๆ มันก็ได้ปรากฏร่างร่างหนึ่ง ที่กำลังคลานเข้ามาหาเขาท่ามกลางความมืด ซึ่งร่างนั้นก็ได้คลานมาในลักษณะที่นอนหงาย และใบหน้าของร่างดังกล่าว มันก็ได้จ้องมองเขาอย่างสยดสยองอีกด้วย มันทำให้เขาร้องออกมาอย่างดัง จนเพื่อนๆทุกคนต้องรีบออกจากที่ซ่อน เพื่อมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเมื่อทุกๆคนได้ดูรูปก็ตกใจเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่า ถึงแม้ว่าพวกเขานั้น จะทำการค้นหาในบ้านมากเท่าไหร่ ก็ไม่พบเจอกับร่างดังกล่าวเลย ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ
Come to me,
สำหรับวันนี้
even in the darkest
ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่
or else you won't see the sun.
คลิปหน้า